Hello my friend everybody สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้มาชมบรรยากาศ ชายน้ำจ้ะ Am Neckar อากาศร้อนๆวันนี้ คนก็มาเดินกันก็เยอะ บรรยากาศสวยจังวันนี้ มาเดินเล่นชายน้ำจ้ะ ทุกคนมาออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย ชายน้ำมีเรือเยอะแยะ เรือจอดเนี่ย แดดก็ออกทุกคนค่ะวันนี้มีแดด
ลมก็แรงมากๆเลยทุกคนเลย พามาเที่ยวอากาศมันดีวันนี้ ก็มาเดินออกกำลังกายหน่อย คนก็มาเดินกันเยอะแยะ ทั้งถีบจักรยาน ทั้งเล่นเรือ และทั้งมาเดินกัน วันนี้อากาศอาทิตย์เขาว่าอาทิตย์นี้อากาศมันจะร้อนไง มันก็ร้อน ออกเดินซะเหนื่อยเลยพี่น้องจ๋า เดินรอบไอ้นี่เป็น10 กิโลเลย ก็จะเป็น น้ำ Am Neckar เคยแคม Am Neckar ทุกคน เป็น เรือ วิ่งผ่านเยอะ เขาเล่นเรือกันวันนี้ เรือเล็กเรือน้อย ลำใหญ่ลำเล็ก ก็เลยเก็บภาพมา ส่ง งานสักหน่อย เดินซะเมื่อยเลยเป็น10 กิโลเลยทุกคน รอบไอ้นี่นะเดินไป แล้วก็เดินกลับ เดินจนเมื่อย เมื่อยหัวเข่าเลยทุกคน แต่บรรยากาศก็ดีดูท้องฟ้า โล่งไปหมดเลย คนเดินกันเยอะแยะ เป็นชายน้ำริมคลอง เรือวิ่งผ่านเรือสินค้าเรืออะไรแต่เรือ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไง เรือสินค้าเขาก็จะไม่มี ปกติก็จะมีแต่เรือใหญ่ๆมา วิ่งส่งของส่งอะไร
ข้างนี้ก็จะเป็นบรรยากาศจ้ะพี่น้อง ข้างนู้นจะเป็นน้ำ ข้างนี้ก็เป็นทางเดิน สวย ประมาณนี้จ้ะ
ลมก็จะออกแรงๆหน่อยพี่น้องเอ้ย จะรบกวนหน่อย ก็จะมีเรือใบเห็นไหม ลมแรงนิดหน่อยมันก็ชายน้ำอ่ะเนาะ ลมก็จะพัดเป็นของธรรมดา ก็จะมีเรือมงเรือใบ เขาก็จะมีแต่เรือเล่นน้ำวันนี้ แล้วก็จะมีเรือระวังภัยด้วย จอดอยู่ มีคนตกปลาไปเรื่อยเลยทุกคน เดี๋ยวว่าเพนจะพาไปดูก็ตกปลาได้ เห็นไหมเรือใบก็จะมี3คัน 3ลำ แล่นผ่านกันมา คนก็เดินเยอะ ทุกคนปกติถ้ามีเรือใหญ่ก็มันก็จะไม่มีเรือเล็กๆ อย่างนี้วิ่งนะทุกคน นี่มันเป็นเสาร์อาทิตย์ไง ก็จะ วิ่งเรือเล่นกัน ตะวันขึ้นแดด ส่องเลย ร้อนไงวันนี้ เดี๋ยวว่าเพนจะพาไปดูเขาตกปลาได้ ตัวใหญ่ แต่เขาปล่อยอ่ะทุกคน เขาได้ตัวใหญ่ แต่เขาจะเอาใหญ่กว่านั้น
คุกได้ปลาตัวใหญ่
ปล่อยลง ป้าเพนก็ไปขอถ่ายเนี่ย
โอ้ขอถ่ายหน่อย มักมาโฟโต้อุ้ย schöne Fisch อ๋อ <laughs> Danke. Glück gehabt, oh. Muss look. Nicht nehmen.
Nein, zu klein.
Ach so.
เขาบอกตัวมันเล็กพี่น้องจ๋า
<laughs>
เราก็เสียดายดูสิน่ะ ทำไมไม่ให้เราอะ ทำไมไม่บอกให้เรา เอาปล่อยลงกลับคืนไปเลย
Sie baut große, ne? Oh, okay.
เขาจะเอาแต่ตัวใหญ่เขาว่างั้น มีคนตกปลาแล้วไปเรื่อยเลยตามชายน้ำอ่ะทุกคน พ่อลูกนั้นก็มายืน ถ่ายรูปเหมือนกัน สองคนพ่อลูกนั่นน่ะ เห็นป้าเพนถ่ายเขาก็ถ่ายมั่ง พ่อเฒ่านี่ก็ ตกปลาได้อีกแล้วทุกคน แต่ได้ตัวเล็กตัวนี้เขาก็ปล่อยกลับคืนอย่างเดิมนะ เสียดาย
Kommt schon gut?
Nee, kleine.
Kleine.
เขาตกจนชินเนาะเขาหมุนนี่เขารู้เลยตัวเล็กหรือตัวใหญ่เขาบอกได้ตัวเล็กนะ
Ganz kleine. Die Baby.
แล้วก็ปล่อยกลับคืนอย่างเก่าทุกคน ไอเราก็เสียดายเขาจะเอาแต่ตัวเบ้งๆมีแต่คนมาตกตามวันนี้หรือจะเป็นกับอากาศมันดีก็ไม่รู้ก็เนี่ยป้าเพนเดินไปตามชายน้ำนะก็จะมีคน ตกปลาไปเรื่อยเลยทุกคนเป็นระยะระยะ เนี่ยเห็นแล้วก็นึกถึง เมืองไทย นึกถึงตอนเด็กๆเราก็เคยไปตกอย่างเงี้ยที่เมืองไทยเนาะ อากาศดีวันนี้ พาเลาะเดินสามีก็พาเลาะเดินกับลูกชวนตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะว่าวันนี้อากาศดี ไปดูเรือดูอะไรกันก็ว่า ก็จะมีเรือรับจ้างที่ว่าคนลงเรือนะก็มีวิ่งผ่าน แต่ว่าเดี๋ยวไว้ คลิปหน้าค่อยดู ใหม่ คลิปที่ เรือโดยสารนะทุกคน วิ่งผ่านวันนี้ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนอีกครั้งจ้าสวัสดีจ้า Thank you very much my friend. See you again. Bye bye.